This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you.
สวัสดีครับ พี่ชื่ออินนะครับ จบจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรครับผม
Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. Like it's magnetic. Baby, don't say no.
ในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องอาการขับขี่รถในสถาบันของเรานะครับ อันดับแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือการตรวจสภาพรถ การตรวจสภาพรถเนี่ยมีอะไรบ้างเบรกครับ ว่ามันยังบีบได้อยู่ไหมยางครับว่ามันแฟบไหมหรือว่าจะเป็นน้ำมันน้ำมันถ้าไม่มีก็ขับไม่ได้เนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเรื่องไฟสำหรับน้องๆที่ขับรถในตอนกลางคืนนะครับควรตรวจเช็คไฟให้เรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือว่าเป็นไฟส่องสว่างนะครับ และที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือหมวกกันน็อกครับเราควรสวมหมวกกันน็อกในการขับขี่ทุกครั้งนะครับ เพื่อแบบว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมันจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับผม แล้วก็อยากฝากน้องๆนะครับว่าการสวมหมวกกันน็อกเนี่ยควรใส่ตั้งแต่เข้ามาเรียนในสถาบัน หรือว่าจะขับขี่ออกไปข้างนอกเนี่ยขับกลับบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรสวมตลอดนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับพี่ก็ขอให้น้องๆนะครับขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ